สวัสดีครับ ผมโปรมิงนะครับ นายณัชพลเอกเสนครับ โปรสอน Golf Connex ประจำสาขาติวานนท์นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในส่วนของ pitch นะครับ pitch เนี่ยจะมีข้อแตกต่างระหว่างชิปพอสมควรนะครับ pitch เราต้องการลูกที่ลอยสูงมากกว่านะครับ ในส่วนของการ pitch เนี่ยเหล็กที่เหมาะสำหรับในการ pitch เนี่ยก็จะมี ห้าสิบหก นะครับ sand wedge หรือจะ ห้าสิบแปด นะครับขึ้นมานะครับเพื่อช่วยให้ลูกลอยได้ง่ายขึ้นนะครับ องศาหน้าไม้เพิ่มมากขึ้นนะครับโอเค เดี๋ยวผมมาว่าในส่วนของการ setup ในการ pitch ก่อน ในการ pitch เนี่ย setup อะครับ จากที่ชิปเนี่ยเราจะลูกไว้ทางค่อนทางขวาเล็กน้อยใช่ไหมครับนะครับ เราจะขยับลูกมาตรงกลางนะครับ make sure ว่าลูกอยู่บอลอยู่ตรงกลางนะครับ น้ำหนักจากที่เคยอยู่ฝั่งซ้ายประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการ pitch เนี่ยเราจะอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ ที่มาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ โอเค ลักษณะในการ backswing อาจจะมี backswing ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะในการ pitch เนี่ยระยะจะเพิ่มมากขึ้นแล้ว ทีนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตการ pitch ให้ดูนะครับ ไปธงส้มนะครับ make sure ว่าเราจดลูกถูกต้องนะครับ ไว้ตรงกลางนะครับ น้ำหนักถูกนะครับ ขึ้นอาจจะมีระยะ backswing ที่สูงกว่าชิปเล็กน้อยนะครับก็สำหรับการ pitch ก็มีประมาณนี้ครับถ้าเกิดมีข้อสงสัยนะครับ ทัก inbox เข้ามาได้นะครับ เพจ The Golf Connex นะครับ เรามีแอดมินตอบอยู่ตลอดเวลาครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ